ดอกไม้วิเศษมอบเด็กน้อยให้เอลซ่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ ไปดินแดนแห่งเอลฟ์กับลาลิลูเพื่อหาคำตอบกัน ตุ๊กตาบาร์บี้มีหูของคน มาทำหูเอลฟ์จากดินปั้นจำลองกันเถอะ เพิ่มความแวววาวให้หูเป็นประกาย ใช้โซ่เสริมและห่วงแหวนสองอันเพื่อทำต่างหู หูสวยเป๊ะไปเลย ตัดริบบิ้นผ้าซาติน เลาะด้ายออก ติดผมที่ศีรษะของเธอ เพิ่มปลายผมสีเบจ เราต้องแปรงผม เล็มปลาย และจัดทรง สไตลิสต์ทำได้ดีมาก ร่างชุดเดรส ตกแต่งด้านหน้าด้วยริบบิ้นสีเงิน และเพิ่มซิป เพิ่มแขนพอง ชุดของเอลฟ์อีไซน์เสร็จแล้ว ดีไซเนอร์ของลาลิลูทำได้ดีมาก ราชินีเอลฟ์กำลังเดินไปรอบๆป่าของเธอ ทุกสิ่งที่นี่ดูคุ้นเคยไปหมด ความงามของธรรมชาติและเสียงน้ำตก ไม่อยากจะเชื่อเลย ชุดของฉันเปล่งประกายเหมือนหยดน้ำได้ด้วย นี่คือผู้ช่วยนกของเธอ หวัดดีเพื่อนๆ อะไรน่ะ ของขวัญให้ฉันเหรอ นกบินจากไปและมาพร้อมกับมงกุฎ มาหาดีไซน์สำหรับมงกุฎกันดีกว่า กระดาษแข็งแบบสะท้อนเงาจะดูดีที่สุด ตกแต่งมงกุฎด้วยพลอยปลอมและไข่มุก มงกุฎเป็นเครื่องประดับที่ต้องมีสำหรับราชินีเอลฟ์ อีซิลรู้สึกประหลาดใจมากเมื่อเห็นมงกุฎอีกครั้ง ในที่สุดมันก็กลับมาอยู่กับฉัน แต่ฉันยังอยากเห็นตัวเองสวมมันอยู่ดี จัดทรงใบไม้และม้วนผมออกจากลวดที่มีความยืดหยุ่นเพื่อทำกระจกเอลฟ์ นี่คือกระจก เราแค่ต้องตกแต่งมันเท่านั้น คลุมทั่วกรอบด้วยพืชสีเขียว ใบไม้ลวดจะทำให้ดีไซน์นี้สมบูรณ์ขึ้นมา เอลฟ์เดินลึกเข้าไปในป่ามากขึ้นเรื่อยๆ เพื่อมองหากระจกเธอในกองใบไม้ หายังไงก็หาไม่เจอ
หืม
ฉันมองไม่เห็นมันผ่านกิ่งไม้เลย ว้าว มันดูดีมากบนตัวฉัน เหล่าเอลฟ์มีราชินีผู้งดงามเพียงหนึ่งเดียว แต่เสื้อคลุมออกจากผ้าที่มีประกายแวววาว เราต้องใช้ผ้าสามชิ้นสำหรับฮูด เอาชิ้นผ้าเหล่านั้นมาและเย็บมันเข้ากับส่วนหลัก เสื้อคลุมจะถูกมัดด้วยลูกปัด ตกแต่งเสื้อคลุมด้วยริบบิ้นคลื่น ทำให้ลุคดูลึกลับยิ่งขึ้นไปอีก เหล่าสัตว์ได้เตรียมเซอร์ไพรส์อีกหนึ่งชิ้นสำหรับอีซิล นั่นก็คือเสื้อคลุมล่องหน เมื่อราชินีเอลฟ์สวมมัน เธอก็หายตัวไป เรามองเห็นได้แค่สัตว์เท่านั้น ในขณะที่เธอกำลังล่องหนอยู่ เธอก็อยากเข้าใกล้ลูกเสือที่ถูกดึงดูดโดยฝุ่นผง อีซิลหายใจเข้าลึกๆ และกล้าที่จะลูบมันในที่สุด เฮ้ย นั่นใครน่ะ เสือตัวน้อยรู้สึกกลัวแล้ววิ่งหนีไป พวกสัตว์ก็กลัวง่ายแบบนี้แหละ แต่เธอจะหาลูกเอลฟ์ได้ที่ไหน นกฮูกตัวนี้รู้คำตอบ ไปหามันกัน เราต้องการอานดีๆสำหรับม้าของอีซิล ร่างรูปบนกระดาษโฟม ต่อไปเราต้องตกแต่ง ลูกปัดและหินพลอยที่สวยที่สุดอยู่ที่นี่แล้ว อานม้าจะดูสวยงามเมื่อมีมันปกคลุมอยู่ และมันก็สบายด้วย เอลปรบมือเรียกม้าของเธอ เพื่อนเธอมาแล้ว เราต้องไปหานกฮูกให้เร็วที่สุด พาฉันไปหาเธอที ม้าอธิบายว่ามันอยู่ไกลมาก แต่อีซิลไม่กลัวที่จะเดินทางไกล พาฉันไปที เพื่อนของฉัน พวกเขาออกเดินทาง หลังจากขี่ไปหลายไมล์ม้าก็หยุด และเคาะกีบของมัน เพื่อนๆก็เข้าสู่มิติมหัศจรรย์ ต้นไม้แห่งปัญญานี้เป็นที่ที่นกฮูกอาศัยอยู่ เรากำลังตามหาเธออยู่ โอ้นกฮูกผู้ชาญฉลาด ฉันจะไปหาลูกที่ไหน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คุณจะต้องไปที่ป่าตอนเที่ยงคืน ที่นั่นมีหมอกปกคลุมอยู่ คุณจะพบกับสนามเวทมนต์ ลูกน้อยของคุณจะอยู่ภายในดอกไม้ที่ต้องมนต์ นกฮูกผู้ชาญฉลาดกล่าว ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ ลาก่อน เร็วเข้า ทำโคมไฟเอลฟ์ เติมลูกปัดใส่ขวด เพิ่มไฟ แอล อี ดี ลงไป พันลวดรอบคอขวด และที่จับลวดจะสะท้อนแสงอาทิตย์ อิซิลมาถึงป่าเวทมนต์ มีตะเกียงเอลฟ์รอเธออยู่ เธอหยิบมันและเดินเข้าไป เธอกล้ามาก ที่นี่มืดมากและมีกิ่งไม้ขวางทางเต็มไปหมด มองอะไรแทบไม่เห็นเลยถ้าไม่มีแสงช่วยน่ะ แต่อีซิลไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เอลฟ์ทารกมีหูที่แหลมเหมือนกัน ลบเครื่องสำอางออกแล้วระบายศีรษะและลำตัวด้วยสีอะคริลิกสีอ่อน วาดตาสีฟ้า สวยจัง เราต้องมีขนตาด้วย คิ้วสีอ่อน ผมของเธอเป็นสีน้ำตาลสวย เพิ่มรายละเอียดและมันก็เสร็จแล้ว เราสามารถสร้างชุดมีประกายจากกระดาษโฟมโลหะได้ ชุดชั้นในและใบไม้ มันดูดีสำหรับเด็กดอกไม้มากเลย หมาป่าเจอดอกไม้ที่สวยที่สุดในป่า และวางลูกไว้ในนั้น หมอกหายไป นี่คือทุ่งเวทมนต์ มีดอกไม้มากมาย ฉันจะหาดอกไม้ที่ถูกต้องได้ยังไง ไม่ใช่ดอกนี้ เลือกผิดอันอีกแล้ว รู้สึกเหมือนจะไม่มีวันเจอมันอีกแล้วเลย นี่คือที่ที่ลูกของฉันซ่อนตัวอยู่ มามะ มาหาแม่ตรงนี้สิลูก ร่างรูปบนม้วนเทปกาวเปล่าแล้วทำรอยตัด ทำรูสองสามรู แล้วใส่กิ่งไม้สีเงินไว้ข้างใน พันด้านบนด้วยริบบิ้นที่เข้ากัน ใส่มอสสีเขียวภายในเปล เราทำด้านหลังจากพลาสติกใสได้ มอสและสีอะคริลิกจะช่วยเปลี่ยนสภาพภูมิทัศน์ได้ด้วยต้นไม้ แขวนเปลบนเชือกลูกปัด และนอนในเปลแบบนี้ทำให้รู้สึกดีมากเลย มันมืดแล้ว อิซิลพาลูกสาวของเธอเข้านอน พอนอนในเปลแบบนี้แล้วก็มีแต่จะนอนหลับฝันดีเท่านั้นแหละ อัลมาง่วงนอนอย่างรวดเร็ว เธอหลับไปและเข้าสู่ดินแดนแห่งความฝัน ระบายกระต่ายของเล่นตัวเก่าด้วยสีอะคริลิกสีไข่มุก วาดหน้าตลกตลก ตา จมูก และหนวดสีสดใส
Wow.
ทารกเริ่มร้องไห้ วันนี้เธอตื่นขึ้นมาผิดด้านของเปล เป็นอะไรไปที่รัก แม่เอลเจอทางออกแล้ว กระต่ายจะช่วยปลอบโยนลูกน้อยให้เอง มันได้ผลดีมาก และตอนนี้เขาก็กลายเป็นเพื่อนเล่นที่ดีที่สุดของอัลมา ลูกน้อยก็ต้องการเครื่องประดับเหมือนกันนะ แต่โซ่เสริมด้วยเครื่องประดับ ตกแต่งปลายด้วยลูกปัด ลองใช้กับอัลมาดู หูของเธอช่วยยึดเครื่องประดับเอาไว้ เอลฟ์น้อยกำลังเล่นกับกระรอก นกฮูกเฝ้าดูพวกเขาอย่างระมัดระวัง เธอตัดสินใจเอาของขวัญมาให้อัลมา แม่กลับมาเห็นของขวัญสุดเซอร์ไพรส์ perfect ไปเลย ขอบใจนะเจ้านกฮูก ทำโคมไฟจากช้อนไม้ ตัดด้ามจับออก เกิดอะไรขึ้น ช้อนทุกอันเริ่มเต้นและแปลงร่างกลายเป็นกลีบดอกไม้ เพิ่มกลีบชั้นที่สอง แต่คราวนี้จะทำจากพลาสติกใส เรายังคงต้องทาทับมันด้วยสีอะคริลิก ทาสีแบบนี้ และฐานโคมไฟจะเปล่งประกายราวกับดอกไม้วิเศษ ทำจี้จากลูกปัดตกแต่ง ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นด้วยความยาวที่แตกต่างกัน เทียนลาเวนเดอร์กำลังรอเวลาที่จะส่องแสง และเสียงจี้ดังกรุงกริ๋งเหมือนระฆังเล็กๆ เสียงนั้นดึงดูดความสนใจจากอัลมาในขณะที่เธอกำลังเล่นกับเพื่อนๆ เอ๊ะใครล้มทับเธอ แต่ดูจี้สวยๆพวกนี้ก่อนสิ พอเริ่มมืดลงแม่จ๋าก็ตัดสินใจเอาเทียนออกมาให้อัลมาดู จุดเทียนสว่างไสวทั้งห้อง และเสียงจี้ก็สร้างบรรยากาศสบายๆขึ้นมา กดไลค์วิดีโอของเราและกดติดตามลาลิลู เราจะโชว์งานฝีมือสุดเจ๋ง และเล่าเรื่องราวต่างๆของเหล่าตุ๊กตาให้คุณฟังเอง